สวัสดีค่ะ นิวนิวเอลเด้งค่ะ วันนี้นะคะนิวนิวก็อยู่ที่ KTC CLINIC สาขาสีลมเอกค่ะ มาให้คุณหมอกัมพลนะคะ ปั้นหน้าเรียวให้ค่ะ แล้วก็มาปรึกษาหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ รอดูกันนะทุกคน ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมนิวนิวเลือกมาที่ KTC นะคะ เพราะว่านิวนิวมาเที่ยวนะคะ ข้างบนนี้ rooftop นะคะ แล้วก็เห็นป้าย อุ๊ย ป้ายใหญ่เลยมีคลินิกนี้นะคะ แล้วก็มีคุณหมอกัมพลนะคะ เชี่ยวชาญเรื่องทำให้หน้าเรียวนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าวันนี้นิวนิวทำอะไรบ้างค่ะ